สวัสดีจ้า ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พาเข้าป่าโคกอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาเก็บสมุนไพรกับน้องปองแป้งครับ มื้อนี้พามารู้จัก เอื้องอัน มื้อนี้พามารู้จักกล้วยไม้ดินครับ เป็นกล้วยไม้ดินหรือเอื้องฉัตรมรกตครับ หรือว่าเอื้องภูเขานะครับ มาเบิ่งเอื้องฉัตรมรกตครับ เอื้องฉัตรมรกตครับ เป็นพืชสองใบครับ มีหัวใต้ดินนะครับ ดอกเขาสวยๆครับ เอื้องฉัตรมรกตหรือว่าเอื้องภูเขาครับ ดอกเขางามครับ เอื้องฉัตรมรกตครับ หรือว่าเอื้องภูเขา เป็นกล้วยไม้ดินนะครับ เป็นพืชสองใบครับ เป็นพืชสองใบตลอดอายุของเขาครับ เขามีหัวใต้ดิน เช่นเดียวกันกับบัวสันโดษครับ เช่นเดียวกันครับ เป็นหัวใต้ดินนะครับ ฤดูฝนเขาจะขึ้นมานะครับ ฤดูแล้งเขาทิ้งต้นครับ ฉัตรมรกตครับ เป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งครับ ลักษณะดอกของเขาสวยงามครับ สูงได้ประมาณ 10 ถึง 15 เซนติเมตรครับ มีลักษณะลำต้นสั้น เพราะว่าเป็นพืชใบติดดินนะครับ ลำต้นสั้นครับ แต่ช่อดอกยาวครับ ช่อดอกยาวงามสวยงามครับ ฉัตรมรกตครับ มีใบแผ่กว้าง แผ่นใบเป็นคลื่นรูปรีครับ ใบของเขาเป็นคลื่นรูปรีนะครับ ใบเป็นร่องครับ ฉัตรมรกตครับ มีลักษณะใบสวยงามครับ เป็นพืชสองใบตลอดช่วงอายุครับ ออกดอกที่ปลายยอดครับ เป็นช่อตั้งตรงครับ กลีบเลี้ยงและกลีบดอกเป็นสีเขียวสดครับ เป็นสีน้ำตาลเขียวสดครับ ดอกของเขาครับ ดอกบานเต็มที่กว้าง 0.3 เซนติเมตร ใบเป็นสองกลีบสวยงามครับ ฉัตรมรกตพบได้ในป่าผลัดใบ และกับป่าโคกครับ นี่คือป่าโคกนะครับ หัวไร่ปลายนาครับ เป็นฉัตรมรกตกระจายพันธุ์ในไทย ลาว พม่าครับ ฉัตรมรกตเป็นพืชที่มีหัวเหง้าใต้ดิน ออกดอกในเดือนกรกฎาสิงหาครับ ทิ้งต้นในช่วงฤดูแล้งครับ เขามีหัวใต้ดินนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องปองแป้งขุดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวขุดให้เบิ่งครับ หัวใต้ดินลักษณะเป็นอย่างไรครับ ปลูกได้นะครับ ขยายพันธุ์ได้ครับ เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและก็หัวเหง้านะครับ มรกตครับ สวยงามครับ สินำไปปลูกครับพี่น้องครับ เลยขุดโชว์ให้เบิ่งนะครับ เป็นพืชสองใบสวยงามครับ เบิ่งหัวเหง้าของเขาครับ นี่ครับ ขาวใสครับ หัวเหง้าของเขาครับ เขาจะทิ้งต้นในฤดูแล้งครับ สวยงามครับ ครับ พาไปเบิ่งต้นไม้ครับ ดอกของเขาสวยงามครับ ฉัตรมรกตครับ เอื้องฉัตรมรกต เป็นพืชสองใบครับ นี่ต้นเล็กของเขาครับ ต้นที่สองครับ ขึ้นมาใกล้ๆกันครับ ซ้อนกันครับ เป็นพืชสองใบนะครับ ฉัตรมรกต สวยงามครับ ช่อดอกของเขาครับ เป็นสีเขียว เหลืองสวยงามครับ ครับ ติ๊กเด้อจ้า ก็พามาชมฉัตรมรกตครับ หรือว่าเอื้องภูเขานะครับ เอื้องฉัตรมรกตครับ หรือว่าเอื้องฉัตรภูเขาครับ เป็นพืชสองใบครับ ที่มีลักษณะดอกสวยงามครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ